สวัสดีครับทุกคนผมโนจากช่อง Indo Channel นะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาซื้อนะครับแพ็กเกจ Dark ตั๋วสุ่มจี้เครื่องรางสุดฮิต S บวกคูณ3นะครับในราคา 9.99 เหรียญนะ นี่แพ็กเกจนี้นะ <laughs> แม่ของ Dark ครับมันก็จะราคาแพงขึ้นหน่อยถ้า เป็นจี้เวอร์ชันธรรมดาก็ จะถูกหน่อยนะครับจะถูกหน่อย ไปเดี๋ยวเราไปดู เปอร์เซ็นต์ที่เราจะได้จี้ ในแพ็กเกจนี้กันนะ เนี่ยนะครับแพ็กเกจ Dark ตั๋วสุ่มจี้เครื่องรางสุดฮิตนะมีโอกาสนะครับที่จะได้ Dark หมีจอมบึ้งนะ 39.6% Dark ลูกบอลสีทองโล่ในตำนาน 0.3% Dark พิทักษ์ drop นะครับ 0.8% Dark หมวกสงกรานต์ 26% Dark ค้อน teleport นะครับ 1% Dark สปริงไดโน่ 32% Dark หลุมดำย้าย dimension 0.1% Dark ปืนฟองสบู่ Discharge 0.2% นะผมเนี่ยอยากได้หลุมดำย้าย dimension นะหรือไม่ก็ แพ็คพิทักษ์ drop เนี่ยแพ็คพิทักษ์ drop เนี่ยผมยังไม่มีนะครับไปเราไปซื้อกันนะครับเราไปซื้อกัน ซื้อเลยนะ นี่นะว้าวว้าวว้าว Dark นะครับ Dark <laughs> กี่บาทวะเนี่ย349 บาทนะครับซื้อไปเลย ถ้ามีเสียงแทรกก็ขออภัยด้วยนะครับ เอาไว้ที่หลังแล้วกัน ซื้อแค่แพ็คเดียวนะ ปั๊บเรียบร้อยนะครับ ป่ะ เดี๋ยวเราไปเปิดกัน ผมอยากได้แพ็คพิทักษ์ drop นะหรือไม่ก็หลุมดำย้าย dimension ขอให้ได้นะครับขอให้ได้มา ชิ้นแรกนะครับชิ้นแรกอะไรเอ่ยอะไรเอ่ยชิ้นแรก แพ็คพิทักษ์ drop ลูกแพ็คพิทักษ์ drop มีจอมบึ้งโอ้โห มาชิ้นที่สองนะครับชิ้นที่สอง อะไรเอ่ยชิ้นที่สอง แพ็คพิทักษ์ drop ไหม สปริงไดโน่โอ้โห ผมว่าชิ้นสุดท้ายเนี่ยน่าจะเป็นหมวกสงกรานต์แน่เลย นะ มาชิ้นสุดท้ายนะชิ้นที่สามชิ้นที่สามชิ้นที่สามมาเถอะมาเถอะหลุมดำ dimension หรือไม่ก็ไอ้แพ็คพิทักษ์ drop แหละขอเถอะขอเถอะนะขอเถอะเจมเราซื้อไปตั้ง349 บาทนะเว้ยขอได้ไหมขอได้ไหมอย่าใจดำกับเรานักเลยเราเติมบ่อยๆนะผมเติมบ่อยๆมากๆเลยเนี่ย มา อะไรเอ่ย อะไรเอ่ยอะไรเอ่ย หมีจอมบึ้งโอ้โห สุดๆไปเลยแพ็กเกจนี้ <laughs> บอกเลยอย่าไปหาเติมนะครับถ้าคิดว่าตัวเองดวงไม่ดีอย่าไปเติมเด็ดขาดแต่ถ้าใครคิดว่าตัวเองดวงดีก็ไปซื้อเลยเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย